Yo what's up กลับมาอีกแล้วกับ War Robot วันนี้หวังว่าจะไม่เจอโปร อยากเจอคนไทยเหมือนกัน มา นี่หุ่นฟรีนะ <laughs> เรายังย้ำคำนี้ ผมยังไม่เติมเกมนี้ แล้วที่เห็นตัวนี้คือหุ่นแจกฟรี พร้อมปืนแจกฟรีเรื่อยๆแหละ แล้วก็พวกนี้ก็ได้มาฟรี อันนี้ก็ฟรี อันนี้ ฟรีรอบก่อนหน้านี้ แล้วก็เปิดหุ่นโรงที่2นี่ก็ฟรี ตัวนี้ก็ฟรี ตัวนี้มี2ตัวด้วย อันนี้ล่าสุดที่เพิ่งได้มาฟรีเหมือนกัน นั่นแหละ เราจะเล่นเซตเดิมๆกัน สักเกม ขอให้เจอคนไทย อยากอยู่ทีมเดียวกับคนไทย มาละ มีคนไทยหรือเปล่า อ่ะ ไม่มี ไม่มีไหมเป็นไร โอ้โห ดูมัน ดูมัน มันเล่น ปิดอย่างนั้นมาแล้วเราจะสู้ยังไง อุ้ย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 แรง อันนี้แรง ปืนนี้แรง ปืนนี้แรง ถอยเลย ปืนแรงถอยเลย อัน <laughs> มันบินหนีอ่ะ อ้าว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  เอาดิ เลือดใครจะอึดกว่า <laughs> ดูท่าทางจะเป็นฝั่งโน้นอึดกว่าเราอะ ไอ้นาย เนาะหนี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  ไม่กล้าเข้าไปยึดอะหุ่นเราไม่ได้หนาขนาดนั้นหุ่นเราบางๆ อะไร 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 มีอะไร โผล่มาไหม ตัวนี้โผล่มาไหม เอาต่อดิ รออะไรล่ะ <laughs> เรียบร้อย แตก เฮ้ย ฝั่งเราเอาเรื่องอยู่นะ โอ้ย ไม่ไหว ไม่ไหว มา ตัวนี้เราเซตไว้ที่ระยะ 600 ผมเซตหุ่นยนต์ไว้3แบบอะแบบ ระยะ 1,100 ระยะ 600 แล้วก็ 500 ที่จริงมันมีระยะ 350 เลยนะ แต่ไม่ได้เซตเอาไว้ เร็ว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 ได้แน่ตัวนี้ได้แน่เออเรียบร้อย อะไรคุณยิงใครคุณยิงผมเหรอ คุณยิงผมเหรอ เอ้ยหายตัวหายตัว เอ้ย จะลอยขึ้นไปทำไมล่ะ ลงมาลงมาหนูลงมา ลงมาลงมา ลงมาซิลงมาซิ ลงมาซิ ลงมาก่อนเราจะแตกลงมา ลงมา เอ้ยยิงไม่ทัน ตัวนี้500ระยะเป็นหุ่นเอาไว้วิ่ง เราวิ่งมากับเพื่อนด้วยนะไม่ได้วิ่งมาคนเดียว จะแตกเอาจะแตกเอาจะแตกเอา โอ้ยไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว โอ้ยโดนแช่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  โอ้โหไม่ทันไม่เป็นไรไม่เป็นไร ตัวนี้ต่อ นะ เลือดเยอะนักใช่ไหมเลือดเยอะนักก็ตุยไปซะ <laughs> เลือดเยอะนักก็ตุยไปซะ อะไรเราอะไรเรา หลบหลบหลบไม่โดนไม่โดนอุ้ย อันนี้โดนทุกดอก วาร์ปกลับ เรียบร้อย ไปเลยลูกเพ่ไปเลย กลับนี่วิ่งไปแล้ววิ่งกลับตาย <laughs> มาสุดท้ายละ เพิ่มบัฟไปเลย โอ้ยเจ็บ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  ดอกเมื่อกี้เจ็บ เออเฮ้ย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 โอ้ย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 มีคนแค้นมีคนแค้นมีคนแค้น มีคนแค้น โอ้ยมีคนแค้นมีคนแค้นมีคนแค้น มีคนแค้น <laughs> เอาไปเสริมแกร่ง อย่าแค้นดิ ใจเย็นๆดิอย่าโกรธกันสิ โอ้ยโดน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 ทุกดอกโดนทุกดอกอันนี้โดนทุกดอก โอ้ยแย่ละ เป้าหมายชัดเจนมาก <laughs> ฉันมาละเกมนี้ดูท่าทางแล้วเราจะแพ้ว่ะเพราะเราไม่ได้ยึดจุดเลย เราต้องไปยึดจุดก่อน จำเป็นต้องยึดจุดก่อน โอเคไปยึดจุดกัน เฮ้ย ไม่นะ จะแพ้อย่างนี้เหรอ เฮ้ยมันต้องแตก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  เรียบร้อยลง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  เออ โอ้โหอีกนิดเดียวแท้ๆอะไรวะตอนแรกเปิดมาสวย เปิดมาแบบชนะแน่ๆอ่ะ อยู่ๆก็หมดตัวคืออะไรอ่ะ มาดูดิเราพลาดตรงไหนวะเล่นเสร็จชอบมาส่องชาวบ้านเขาโอ้ ของเราก็เยอะ แรง 3,000 ทั้งนั้นนะดูดิลีก 3,000 หมดเลยอ่ะ 2,800 ข้ามของเรานะ 2,500 2,100 ของเราเท่าไหร่ 2,700 ก็ไล่เลี่ยกันนะ 2,800 2,600 2,600 2,800 2,500 2,700 ไล่เลี่ยกันนะ แต่สู้ยาก สู้สายเติมยาก ไปอีกสักเกม มาแล้วมาแล้วเซตเดิมเลยอ่ะมีคนไทยไหมรอบนี้มีนี่ไง นี่ไง กอขอคองอคอ <laughs> เนี่ยแต่นี่ถ้าเกิดไปถึงฮอนกฮูกได้นี่ไปแล้วเนี่ย แซวนะแซวนะ ถ้าเกิดคุณดูคลิปนี้อยู่อย่ามาโกรธย้อนหลังนะ <laughs> ยิงไม่ได้ติดคาน ตอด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 แล้วแช่ อันนี้ เย้ยโอ้โหครึ่งหลอดเลยเหรอ แรงไปเปล่า แรงไปเปล่าไอตัวเล็กๆอะ ดูดิ ตัวเล็กๆแต่โคตรอึดเลยอะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย อันนี้พลขับมันอัพเต็มแน่ถ้าเกิดเลือดมันเติมเร็วอย่างนี้ เห็นไหมเลือดมันเติมเต็มตลอดเลยพลขับเต็มแน่เลย เอาของใหญ่ดีกว่า นี่นี่จะเลือดเยอะแค่ไหนเชียวจะสักแค่ไหนกันเชียว มาสักแค่ไหนกันเชียว เดินมาสักแค่ไหนกันเชียวสักแค่ไหนกันเชียว สักแค่ไหนกันเชียวมากล้าบุกถึงบ้านก็เอามา เอ้ยเอ้ยเลือดจะหมดเลือดจะหมดเลือดจะหมด นี่นี่อ๋อ เรียบร้อย ฉันก็สู้สุดใจเหมือนกันนะเฮ้ย แล้วหลังมาจากไหนอีกเนี่ย เฮ้ยโอ้โหเด้งอย่าเด้งออกไปอย่าออกไปอย่าออกไปแอบแอบไม่ทัน เป็นการต่อสู้ที่ดูโหดร้ายจังเลยวะ ไปไหน ไปไหน ไม่ไป ไอ้กระทิง ออกมาตอนไหนวะกระทิงนี่คือปลดไททันได้แล้วเหรอ กระทิงนี่ไททันหรือเปล่า โอ้โหจะปลดไททันได้เร็วขนาดนั้นเลยเหรอสุดยอดจริง ไม่รอด ต่อมากระทิงต่อ แค่กระทิงตัวเดียวอย่าไปกลัวเพื่อนสู้ๆ แพ้ <laughs> เป็นการแพ้ที่รวดเร็วจัง เฮ้ย โอ้ 3,200โอ้โหแล้วโอ้โหกระทิงออกโคตรเร็วเลย <laughs> ยังไม่ทันทำอะไรเลยกระทิงมันออกแล้ว <laughs> บางทีไททันก็ออกเร็วเกิน <laughs> โอเคไว้เจอกันคลิปหน้า ไม่รู้มีอะไรมาอวดมันไม่มีอะไรให้อวดอะ เนี่ยปืนก็มีแค่เนี้ย ปืนนี้เป็นปืนไฟนี่ใช่ไหมมันแดงๆอะ แล้วถ้าเทียบกับตัวนี้ นี่ใส่สองแบบเลย <laughs> ทั้งแดงๆฟ้าๆเลย <laughs> โอเคไปแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าบายจ้า ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ